นำเสนอรถเก๋งมือสองนะคะ รุ่นยอดฮิตเลยค่ะ ใครได้ไปนี่คุ้มเลยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ ราคาแค่หลักหมื่นและไม่มีงานเก็บด้วยค่ะ แต่ก็มีตำหนิตามกาลเวลานะคะ รถ ฮอนด้า ซีวิค ค่ะ Civic Dimension นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ รถยนต์ปี 02 แจ้งจดทะเบียนปี 03 เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ สภาพดีเดิมๆ ไม่มีชนหนักค่ะ เลขไมล์291,000 โลนะคะ สีสวยมีริ้วรอยเล็กน้อย เครื่องเกียร์ช่วงล่างปกติดี ล้อแม็กขอบ 17 ไฟหน้าใหม่ๆ ฟิล์มติดใหม่ มีประกันชั้น 3 ค่ะ พวกน้ำมันเครื่องกองนี้เพิ่งเปลี่ยนมานะคะ ไปใช้ต่อได้เลยค่ะทุกท่าน 59,000 บาท ราคานี้บังคับโอนนะคะ สนใจติดต่อนัดดูรถหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมติดต่อได้ผ่านช่องทางการติดต่อใต้คลิป ควรไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์และความสบายใจของท่านเองนะคะ สวัสดีค่ะ